บ่ค่อยมักผู้บ่าวที่มัน มันตุ้ยๆหั้นน่ะน้องบ่ค่อยมัก
เออบ่มักคนตุ้ย
ไม่มาคนจ้อยคือเฮาปะ
เออ พอดีเลยเวิลโตจ้อย
โอ้มันนี้แกล้งน้องสาวเนาะ
เสร็จแล้วเวิลโตปล่อยแล้ว เวิลโตปล่อยของแล้ว น้องยี่น้องไอ้คนนี้ล่ออยู่บ่
คือว่าเนาะ
ล่อเนาะเออ
โอเคพี่น้องแล้วเดี๋ยวสรุปฝนตกได้ย้ายเข้ามานะพี่
ว่าบรรยากาศเป็นใจเนาะ
ย้ายเข้ามาทางพี่
เอา เอาเอง
<laughs> เป็นยังไง คือซาแท้เฮ็ดได้จากงูว่าเฮือนหลังนี้
อันอ้ายบอกมานั่นนะ
ที่ไอ้บอกว่าตอนอาหารขายเครื่องนี่บอก
อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเลยที่เข้ามาติดตามและรับชมในคลิปวิดีโอนี้ วันนี้นั้นพ่อโตก็พาพี่น้องมาพบกันที่บ้านชนเผ่าม้งเนาะพี่น้องเนาะที่บ้านปากเทียว นี่วันนี้นั้นก็มานำบ่าวเพิดไอเพิดนั่นเอง
มากินน้ำเด้อ
<laughs>
กินน้ำดำน้ำเป๊ปซี่น้องยี่เป็นคนซื้อมาเลี้ยง โอ้โหน้องยี่เฮ็ดอยู่ในเฮือนบ่แหละ
โอ้
เฮ็ดอยู่ในเฮือน
คือพอละ
เฮ็ดอยู่ในเฮือนแล้วล่ะหมายถึงว่าเฮามานั่งร่วมกันหรือว่านั่งเล่นอย่างมันอยู่นอกเอา
อ๋อ
เฮ็ดอยู่กินเฮ็ดอยู่ในเฮือนสะดวกกว่า ไปตามมา เอานั่นฮะเปิดเลยเด้อ
อืม
ไปตามมา ตามมาเฮือนน้องยี่สิ
โอ้ได้ยินแต่เสียงนกน่ะ
มีแต่นกบ่โต เด้นกมีแต่นกด้วยนี่
อืม
ดูนี่ <laughs> โอ้นกล้วนๆเลยอันนั้นไก่ป่านั่นน่ะ
ไก่ป่าบ่
เออ ไปมาเบิ่งไป ครับนะ เด็กตัวนี้นี่ไก่ป่านี่บักขี้ลัก เราก็เจ้าซื้อมาซื้อตัวเราจักแสนบ่แสนสองแสนนี่แหละ เราซื้อมา เด็กไก่อะ มีแต่นกนี่กะ
นกน้อยนะไก่ใหญ่จะดีนะ
มีไก่ป่านะ พ่อน้องยี่ได้ไก่ได้ได้หมูป่าดุอยู่ น้องยี่บุ้งไปใส่ละ น้องยี่แล้วพ่อแม่จะไปใส่เมื่อคืนเนี่ย
พ่อไปแค่มัวเหรอแม่ไม่ไปให้
พ่อไปอย่างก็
แค่มัว ไปแค่มัว
ไปแข่งงัว
ไปแค่ไปแค่มัว
ไปแคมงัว
เออ ไปเบิ้งมัวนะ
อ๋อไปแคมงัว
ไป ไปส้นงัว
ไปสวนงัว เราไปสวนงัวก็เข้าใจง่ายแหละ
อืม
พ่อน้องยี่ไปสวนงัว แม่ไปขายเครื่อง
แม่ไปให้อ่ะ
พ่อแม่ไปให้
แม่กับน้องสาวไปให้
แม่กับน้องสาวเจ้าอยู่เพื่อนคนเดียว
อืม
เออ อยู่เพื่อนคนเดียวน้องยี่อยู่เพื่อนคนเดียว เดียววันโอ้มีเสียงนกแต่มีนกอีกเลย
โอ้นกปี
เออนก นกกระปีดดำกระปีดทอง นกปีกบ้านไหนเออ
บ้านเราก็เอิ้นนกปีคือกัน
กินข้าว มันกินข้าวเปลือก น้องยี่ไอ้ว่าเสียน เดี๋ยวไอ้ไปเอาวันปูเอาปลาเอาเครื่องเอาของมาเด้อ
เดี๋ยวเอาเครื่องไปให้น้องมาลาก่อนเป็นยังไงน้องมาลาก็อยู่บ้านนี่ มาบ้านพ่อปู่นะพี่น้องนะ อ่อนขนาดเลย
ไอ้มีแต่ขนม
เออ
โอ้โห <laughs> เอาของกูต่อไปเลีย
มันอย่างมาล่ะเจ้าสั่งอย่างมาเนี่ย
กระเป๋า
ตัวจุนจุน
กระเป๋ามาลา
กระเป๋าแต่บ่เป็นตุ๊กตา
อืม อืม
กับกระเป๋าตุ๊กตาเนาะ
ใช่ อืม
แต่ว่ามาเบิ่งดู <laughs>
อยู่เตาเหรอ
โอ้โห ซื้อซื้อตุ๊กตา
ตัว
ซื้อตุ๊กตาให้ตัวเอง
ตัวเบาตัวน้องเขาอ่ะ
หมวกหนึ่งมาละ
มันคืออย่างมาล่ะ
โอ้กัดตรงมา
การ์ตูนน่ะ
อยู่ไสจะสายมันอยู่ไสซะ
กัดตรงป้าเตนี่อย่ากระเป๋าไอ้นะแน่
โอ้สายอยู่ในหั่น
เนี่ย
โอ้
กระเป๋าก็
กระเป๋า
เออ
ไอ้กระเป๋าเนาะไอ้ไอ้เขาตื้อ
เอ็นแล้วเขาอ่ะ
มันบ่พวกว่า โอ
เออ
มันเป็นกระเป๋าผ้าแต่มาลา
้
เออ
ไอ้อ้วกเขาตื้อ
แบบนี้
มาเรามัวเราหมี่หนาวเอาเราหมี่นุ่งอ่ะ
ผิงป้าที่มึงน่ะ
และนี่นั่นก็เป็นบรรยากาศเวลา สิบ สิบสามโมงสี่สิบเก้านาทีพี่น้องเอ้ย สองโมงอย่างนะพี่น้องเอ้ย เป็นเวลาสองโมงอย่างที่ที่บ้านปากเที่ยว ตอนที่มื้อนั้นบ่โตพาพี่น้องมานั่นเอง บรรยากาศในหมู่บ้านปากเที่ยวก็ประมาณนี้เลย หมู่บ้าน นี่ อันนี้เราก็มาแวะอ่าเฮือนยาน้องมาลา เอาเครื่องมาให้น้องมาลานั่นเอง แล้วเดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวอยู่ที่เฮือนซามุงนะพี่น้องนะบอนเมื่อกี้
น้องคนนี้ชื่อหยัง ลามี่
บ่แม่นชื่อจริงน่ะล่อหมีล่อหมี
มาโตพาพี่น้องมานั่นเอง
อ๋อเดี๋ยวเราหมี่อ่ะ
ฮะ
จีเราหมี่มาพ่อยอ
ลามี่
อ่ะอย่า
นั่น
สันใจไว้
มาลาว
อันนี้
โอ้เธอก็ถึงหมวกก็โอ้ก้า
คนร้องเพลงคนนี้เลย เดย่ามี่นี่ เป็นทั้งกระเป๋าเป็นทุกทั้งอันตุ๊กตาเนาะใส่จะเอาไปใส่ใส่อันเครื่องของเอาไปใส่บ่อนใด
อืม แม่
โอ้อยู่นี่ใส่ได้หลายบ่
บ่โทรศัพท์ซื้อ
โอ้โห
แม่
เจ้าโทรศัพท์ซื้อหนอโอ
ใส่โทรศัพท์ได้เครื่องเดีย้ว
อืม
ได้บ่มาละ
ได้โทรศัพท์น่ะ
อืมได้ค่ะ
<laughs>
หมดได้มาละ
สิมาเฮ็ดหยังแบบนี้น่ะ
แต่ที่เจ้า
บ่ห่วงนะรถนะห่วงคนคน <laughs> ยันรถเจ็บนะ ขับเก่งแล้วน้องคนนี้นะเราครับ
บรรยากาศที่บ้าน ปักเสียว หมู่บ้านชนเผ่าม้งนะพี่น้องนะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวสิไปเฮือน น้องน้องยี่พี่น้องเพราะตัวก็ยังบ่ทันได้ลมน้ำน้องจักเทื่อ ไปพี่น้องเดี๋ยวประตูก็จะพาพี่น้องเข้าไป ครัวอยู่ครัวกินตอนเที่ยงกันพี่น้องไง เห็นเอาใส่ละ ต้มต้มน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวไอ้เพิ่นมาฮอดค่อยเอาปลาลง
อืม ไอ้เรื่องกำลังให้
แม่นคนนี้บ่ที่ว่าไอ้เพิ่นว่าน้องยี่หั้นน่ะ <laughs> ขณะนี้นั่นก็
การคนอื่นเท่านั้น
กำลัง
เวลาออกลูกน้ำของน้องล่าลูกนะคุยกันเอาคือกับ
ต้มปลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ประมาณนี้เลย
เราเราฝึกมา จะได้เอามือคิดสะกิดเอาจังหึไม่อย่างก็ไปนะ แม่จะอยากไปหาพี่น้องทางกันพ่อแม่ออกผู้เดียวนะ พ่อแม่แม่อยากไปเข้าหาแล้วเดี๋ยวไปเข้าไปน้องไปเรื่อย มื้อนี้มาสอนน้องยี่อันต้มยำ ปลานิลน้องยี่เอานี่ใส่ อันนี้คือพริกเผา เฉพาะเฮ็ดอ่าต้มยำกับเฮ็ดอ่า มื้อนี้สอนน้องเดี๋ยวมื้อหน้าให้น้องสอน เมนูการเฮ็ดอาหารของน้องๆกัน
ไม่ใช่แล้ว
หมุนเลยหมุนง่ายๆ เออเอาบ่วงตัก บ่วงเข้าบ่ได้หรอกไอ้เราต้องเป็นบ่วงน้อยๆ ตักได้บ่ <laughs> เอาอันอันนั้นมันก็ให้เอาคนมันตัก เอาตัวด้ามจับบ่วงนั่นล่ะตักน่ะ อันนี้บ่วงเจ้านั่นแหละแต่ว่าเจ้าบ่ต้องเอาฟังอันอันนั้นตัก
ทำนี้นะ
อืมเอาทางนั้นตัก ใส่ลงไปเลยตักลงไป พอแล้วอืมพอแล้ว มันเหลือก็เอาไว้เฮ็ดข้าวผัดเฮ็ดหยังเจ้า นี่สีเริ่มออกมาแล้วเนี่ยเห็นบ่ คนแต่อย่าคนแห้งได้ปลามันสิแตก ปลามันสุกแล้ว เนาะบ่เก่งนะ อยากให้มีมือนะ
ตอนตอนนั้นนะเขาบอกว่าโตเป็นเป็นบอย
เออ
อืม เพราะเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้สึกยัง
โมสิได้แล้วพี่ได้ไง เดี๋ยวอีกจักหน่อย
เสื้อผ้ากัน ก่อน
ต้มแบบ
นี่พี่น้องล้างบ้านทางนี้ก็จะประมาณนี้เลยเลี้ยงไก่โตนกเขาไว้ เลี้ยงนกไล่ขนาดเลยพี่น้อง จะเลี้ยงนกไล่ อันนี้นกแก้วบ่พี่น้อง โอ้นกแก้วก็มี นกแก้วได้นี่พี่น้อง นกน้อยยังบ่ทันใหญ่เถอะ นกแก้วนกเขาไก่ป่าพี่น้องไงอยู่พี่ครบหมดเลย ประเภทสัตว์ แก้วตัวใหญ่อยู่พี่ ตัวใหญ่จะอยู่ทางพี่นี้เลย อยู่บ้านเราโตยังมีล่าอยู่พี่น้องไงมีเป็นคุ้มเป็นคุ้มมีล่าอยู่ นกแก้ว มาโตกับบ่ฮู้ว่าภาษาไทยสิเอิ้นคือกันหรือบ่ทางบ้านมาโตจะเอิ้นนกแก้ว มีอุปกรณ์ที่เขาจะเอาไปดังเอาหรือว่าตัวเอาเขาจะเอาใส่ตัวนี้นี่เลย ไปดังเอา มาโตก็บ่เคย ไปดักจักเทื่อเห็นเขาเจ้า ดักอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด จึงค่อยดักได้
เป็นหมู่เป็นคู่กันเอา
เออ ไปเป็นกันได้
แต่ก็ต้องคิดเป็นแนวอื่นแหละเนาะ คิดเป็นแนวอื่นแล้วมันอายได้ก็คิดว่าเป็นหมู่เป็นคู่แล้วมันจังบ่อาย
ใส่มะนาว นำบ่
แม่นล่ะ
มันจะได้หอม
มันโตกินน้ำแม่
เลย โอเค
เพียมาเออขอเต้าดีๆเดิน
ที่จริงปลานี่สุกแล้วได้นี่เปื่อยแล้วได้นี่
ไอ้ไอ้ซื้อโลนึงบ่
โลหกขีด
หมูย่าเหรอ
พอแล้วตัว
นี่น่ะ พอ
โอเคใส่เกลือเป็นนัวลงไปนี่ เรียบร้อย ต้มยำปลานิลน้องยี่ นี่เลย
nó thì nó
เรียบร้อยเนาะน้องยี่เนาะ
ได้
โอ้โหเป็นตาแซ่บขนาดเลย
Chị
เออคือสิแซ่บอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งจากคนเฮ็ดกับฮู้เนาะ
nó được tôi mà
คนเฮ็ดแซ่บบ่
em bao nhiêu chúng ta
โอ้โหแม่บุหูเธอเลย
<laughs> บ่ฮู้เทื่อเนาะต้องมาซิมเบิ่งเนาะเออต้องมาซิมเบิ่งจังสิฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
ได้ซีมเธอเขาได้ซีมเธอ
ตาย
ปรุงเลยน้องยี่เอ้ยได้ละ เปื่อยละตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลย
Giờ cái gì về thế thì chẳng có lo có ta rồi thì nhớ tung đầu tung đầu đi à.
ที่อ่าเราได้ยินเสียงนกที่ว่าตัวบอกพี่น้องว่าเสียงนกประจำชนเผ่านั่นก็คือนกตัวนี้นี่เองพี่น้องเอง ภาษาเมียนเอิ้นเนาะจังเนาะกองโลพี่น้องเองเนาะกองโลแล้วก็เนาะกองโฟ เนาะกองโฟมันจะน้อยกว่านี้พี่น้องเอง อันนี้ภาษาเมียนเอิ้นเนาะกองโล ว่าตัวบ่ฮู้ว่าภาษาลาวจะเอิ้นนกอิหยังคือกัน โอ้ไอ้เพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่
ไอ้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดข้าวผัด
โอ้ข้าวผัด
เฮ็ดข้าวผัดสู่น้องน้องๆกินอืม
โอ้
หลังจากที่เอาไข่ได้ลงไปได้พอดีแล้วเราก็ เอาข้าวลงไป โอ้โห ทับทีเรามันบ่เหมาะว่ะ จักแม่นหยังเนาะเพิ่นก็ หยิบหยิบมั่วเลย หยิบของน้องๆมั่วเลยจักแม่นหยังจักจะใส่เฮ็ดหยังอันนี้บ่ฮู้เลย
<laughs>
เฮ็ดข้าวผัดปั่นน้องๆกินก่อน ข้าวมันค่อนข้างที่จะอ่า เหนียวมันต้องเป็นข้าวแห้ง ข้าวที่แบบว่าหุงน้ำน้อยอะนะมันตัว
โอ้
เฮ็ดข้าวผัดนะ
แม่นแหละ
อันนี้มันเป็นก้อนโพด เอาใส่ข้าวอีกก่อน จ่องมันบ่เหมาะบ่แม่นแนวของมัน
เลือกตั้งจองนะ
อืม บุญโตก็ย้านย้านบุญ บุญโตยังอายอยู่
<laughs>
ยังอายอยู่ต้อง พามาดูดู
ส่วนหลายเว้าเป็นหรือว่าลมเป็นนี่มีแต่คนสนิทจะค่อยเว้าได้คันคนบ่สนิทนี่ลมบ่เป็นเว้าบ่ไปเลย
บ่กล้าบ่จักแนวสีลมเลยแต่
แม่นคิดหยังบ่ออกเลยว่าสิลมจั่งใดหรือว่าเฮ็ดแนวใดหั้นนะ
อืม
วางตัวบ่ถูกเลยตัวสั่น
ตัวสั่นบ่พอใจสั่นนำเนาะ
<laughs>
ใส่
อันใด
พริกเผาอ้ายเด้ มันยี่ไปไว้ใส่ นี่
ถ้าก็เคยเห็นกับไอ้พริกตัวนั้นน่ะ
สองห้าพันเลยโอ้ตัวนี้นี่พริกเผานี่ไว้สำหรับเฮ็ดต้มยำเฮ็ดเอ่อข้าวผัดสีมันก็สิไปแล้วได้บ่ตัวเห็นบ่
อ๋อ
สีมันน่ะข้าวผัดตามร้านอาหารเขาก็ใส่พริกเผาทั้งนั้นบางคนเขาเอาน้ำมันพริกเผาใส่สีเริ่มแดงแล้ว <laughs> ก็บ่ได้กินซะแล้วเนาะได้สีน่ากินแล้ววันนี้น้องคนตัว
อืม
โอ้หอมมากเลยข้าวผัดบ่เพิ่นโอ้คันแม่นอ่ะบ่เพิ่นยังโสดนี่ได้ใจไม่ย่าได้ใจไม่เท่าแล้วนี่บ่เพิ่นนี่ <laughs> เฮ็ดอาหารเฮ็ดอาหารจีบเนาะเฮ็ดอาหารเรียกคะแนนคะแนนนิยม
ไทยเนี่ยโอ้ยกินดองเด้อ
อ้าวฝนตกมาแล้วมาแล้ว
Anh làm có thôi gì này.
ข้าวผัด
Mai.
แซ่บบ่แซ่บก็อย่าว่ากันเด้อ
โอ้
Ôi dồi.
โอ้ยตายเนี่ย
โอ้โหคือบอกขนมใหญ่น้องๆกินเลย
ตายเนี่ยเดี๋ยวตายเนี่ยจะป้องนะ
โอ้โหพี่น้องมาเบิ่งเมนูอาหารมีหยังแน่น้องน้องยี่น้องอายี่
Năm một hồi đấy.
น้องบ่ฮู้เมนูเลยอันนี้อ่าต้มยำปลาเน้นอันนี้นะ
Nó
อันนี้เป็นข้าวผัด
อ่ะ
mới có tên đó.
เขาเนี่ยจะงานหมอตัวเรา
ใส่ลอง คนเฮ็ดยังบ่ได้ซีมเลย
Nói.
คนเฮ็ดยังบ่
Nói.
บ่ได้ซีมเลยได้นี่
Nó mình chuẩn này.
ซีมมันก่อน
เฮาสิบ่ได้กินข้าวแกงป่นบ่
อืม มันก็อยากจืดๆเพราะว่า
Hả?
มันมันอยากจืดๆมันมันบ่บ่เข้มนะเพราะว่าไอเฮ็ดมากินกับอาหารไอก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้มันเฮ็ดรสชาติให้มันจัดกินไหม
Ờ khó hả con?
กินเลยกินเลยกินน้ำกันเลย
เนี่ยแล้วตัวจะอยู่ห้องมูฮะ
Ừ, nó nó cũng có mỏ. Nó chụp lúc
บ่แซ่บเกลือเนาะ
เขาพักได้น่ะคิดว่าเอามาจากเขาพัก
บ่แล้วข้าวผัดบ่ได้ใส่แล้ว
Liền. Ờ khó. Là là nhà ấy mùi ý ý
โอ้โห มาเด้อพี่น้องกินข้าวร่วมพากินปลาร่วมต้น
ไอ้เจ๊เนาะ
Ờ.
กาเอ้ยแกจะเลีย
ชาติหน้าอาจจะได้เกิดมาคู่กันเนาะ <laughs> เอ่อชาตินี้บ่ทันละมาซ่าโพดมากินข้าวร่วมพากินปลาร่วมต้อนเด้
กินไปเด้อฝนตกเด้
อชาติ หน้าจังสิได้คู่กันนี่
อได้กินน้ำต้มแซ่บเด้อนี่
โอ้โหแซ่บๆท่ามกลางสายฝนบ่ <laughs> แน่นเด้
ฉันนี่จี
เออมีรสชาติขึ้นมาเนี่ยใส่เกลือแล้วกินเลยกินเลย เป็นกันเองเลย
อ๋อ
ต้องอายเด้อ
ไม่นะ
ไม่ต้องเกรงเกรงใจกันแล้วเอาเลยบอก
ไปเพื่อน
บอกว่าบ่ต้องเกรงใจแต่เฮ็ดหน้าบ่พอใจนะ ว่าสมมุติ
อ๋อ
เฮ็ดหน้าบ่พอใจแบบแต่ว่าเว้าคำปากว่าเอาเลยกินเลยไม่ต้องเกรงใจแล้วกินให้หมดเลยแบบนี้นะคนไทยเขาว่าเขาเฮ็ดนะ
เออ
ไม่ต้อง เกรงใจกันแล้วเออ
Anh chị không nói chuyện cá họ nhau rồi.
กินเลยเพิ่งซื้อมาอันเดียวอันเดียวแค่นี้ กินเลยวันนี้นะ <laughs> ไม่ต้องกิน เออซื้อแล้วสิกล้ากินอยู่บ่เนาะ
Thôi giảm lông thì cũng càng chị.
เลยตั้งแต่ตัวนี้น้อยนะ
อืม
อายุอ่ะ
แต่น้องก็สิตกไหม
น้องอาแมนกินเด้อ
จองลืมจี luôn
กินให้เยี่ยมเด้อ
tôi nên cho bị tôi à
ตามสบายเลย
Thì nay mình tổ.
ย่อฉันได้หมดแล้วนะ
แล้วก็น้อง ไหมเกีย
À sao mò leo là liang <laughs>
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกัน
ตามใจเชื่อใจมานั่น
ดีแท้ละอายยากกัน
อืม ข้าวเที่ยงตอน นี้ฝนก็คล้ายๆว่าสิตกนะพี่น้องนะ
น่ะ
บรรยากาศทางค้างก็ประมาณนี้เลย โอเคพี่น้องแล้วเดี๋ยวสรุปฝนตกได้ย้ายเข้ามานะพี่
อันนี้แสดงว่าบรรยากาศเป็นใจนะ
อืม ย้ายเข้ามาทางพี่
เอาเอา เอาเอ
อ้าว
เฮ้ย
น้องไมเกียไปใส่นี่น้องไมเกียก็อยู่นี่
อย่างนั้นนะอยู่เนี่ยเป๊ะเรียว อ้าว
น้องไมเกียก็อยู่เด้อ น้อง
อย่างนั้นเราจะอ้าว ว้าว จะเข้าใจได้ไหมเนี่ยว่านอนนี่ยัง
น้องป่าบัวบัวอยู่น้องป่าบัวเอา
ฮะ
เอาให้เจ้าเอาเน็บใส่เสื้อ
Sao chứ?
เน็บใส่เสื้อนะเน็บใส่คอเสื้อ นะ
Nó tại nổi khoa.
เน็บใส่นี่นะ
Wow, mình cho
เน็บใส่ข้างเอา
มา
đây có hai lúa mộ.
นี่มาต่อเขาจังอ่ะ
เน็บ เน็บแบบไอ้นี่
มาต่อเขาจัง
เน็บแบบนี้นี่เอาทางนี้เข้าใน
Sao gì ạ?
เออ
เออมาต่ออย่างนั้นสิเออ เออเดี๋ยวก่อน
เป็นอะไรเนาะได้ยินเสียงอยู่บ่คอมเมนต์บอกว่าเพื่อนเด้อ
Đây có cái mộ, cái đỡ.
เสียงผมมีก็บอกเด้อ
Ồ, ồ, sao vậy?
คนบอก
那种家结婚了，年年都也有家他比较打理哦。
น้องน่าจะทำได้แล้ว
Giờ phần thì cái nơi thuê nó thay lại rồi, giờ khó thì nó là khó à,
ถ้าพอ
嗯，这种哦。
thì
ให้น้องยี่เคยเฟซ
thả,
โอ เค
thì hai cái thứ gì rồi,
เนี่ย
呃，跑来来，
đó là
เจ้ายี่แดงไปเกิด
妈妈路了，呃，我这你说跑头打你打你又叫跑好哦，你反正你又叫又在
cái
เนี่ยที่
做又要把老等到做了。
ไปวันเกิดให้เมื่อไหร่เนาะบอกเพื่อนงู
cái là cái khó được phải cho
ฝากน้องยี่เนี่ย ไป
Ờ, nó nói lo tiêu mà nó không biết là cũng
rồi đó.
ดูก่อนเดี๋ยวว่าจะไม่มีเข้าเดือนสิบอยู่
đâu không?
เนาะ
Ờ, nó nói lo tiêu luôn.
Mà nó để phải ông gặp tôi này thế cháu đó nó đã khai thì em em đợi thì lấy như lòng hỏi lòng
น้องยี่ได้ละ
Ừ, để nó la nha, sang.
น้องยี่น้องไอ้คนนี้ล่ออยู่บ่
cái đó
ล่อเนาะ
mình từ từ hay nào đừng có phải mà
เออบ่มาคนตุ้ย
ไม่มาคนจ้อยคือเฮาบ่
เออ พอดีเลยเวิลโตจ้อย
เออมันนี้แกงน้องเศร้าเนาะ
เสร็จแล้วเวิลโตปล่อยแล้ว เวิลโตปล่อยของแล้ว
ฉันเข้าไปทำงานทำงานใน
เดี๋ยวคือบ่มักคนตุ้ยมีพุงเนาะ เออบ่มักคนมีพุง เออคือผู้นี้ได้แล้ว โอ้คือผู้นี้ได้แล้วว่าซั่น มีโอกาสด้วยนี่ เวิลโตมีลุ้น
ว่ารักกับเธอสักครั้งจะได้ไหม อยากจะบอกว่ารักแต่ผมนะพูดไม่ชัดถ้าฉันบอกเธอว่ารักเธอจะโกรธฉันไหม ฉัน